นี่คือเรื่องส่วนตัวของพี่ระหว่างพี่กับแอดมินที่ดูแลแชทพี่
อยากให้พี่
อุ้ย มันเล่นเป็นนี่หว่าไอ้นี่มันเล่นเป็นไหมเนี่ย มันเล่นเป็นนี่หว่ามันเล่นเป็นนี่หว่า
พี่จะเล่นรางตายตอนไหน
มันเล่นเป็นนี่หว่า มันเล่นเป็นนี่หว่ามันเล่นเป็นนี่หว่าเหนื่อยเหนื่อย
ไม่เชื่อหรอก
เอ็นดูมันเล่นเป็นนะเนี่ย มันเล่นเป็นอุ้ยอุ้ย มันเล่นเป็น มันเล่นเป็นเอ็นดูดูมันเล่นเป็นทุกคน เอ็นดูมันเล่นเป็นมาต่อยเลยพี่นั่งนะเอ้ยเหนื่อยเหนื่อย กัน อุ้ย อุ้ย อืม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 อุ้ยมันหลบเอ็นดูมันเล่นเป็นเอ็งก็ใจเย็นๆก่อนดิวะใจเย็นก่อนดิวะใจเย็นก่อนดิวะ
สู้ๆนะคะ
เอาเหรอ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 เอ็นดูฮะเอ็งเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอืม อืม อืม อ้าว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 
หายเจ็บคอยัง
หายดิ
ตาผมยังดูมวยอยู่เลยในทีวี
เออมาดิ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 นกนกนกอืม
เดทเรียวก่อน สู้ๆนะคะผมเป็นกำลังใจให้
เฮ้ย เฮ้ย ลุกขึ้นมา เฮ้ยเหนื่อย
ไม่ติดเน็ตกระตุกนะ
เอาเหรอ อะไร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 อุ้ยเมาส์หลุดเมาส์หลุดเมาส์หลุดแป๊บนึง
อันติที่จะเต็มแล้ว
เมาส์หลุด เมาส์หลุดเอ็นดูพี่เมาส์หลุด
แจสัน
พี่เมาส์หลุดเอ็นดู เมาส์พี่หลุดจอเมาส์พี่หลุดจอมันลบ เมาส์พี่หลุด อืมเอ็งเล่นเป็นใช่ไหมเนี่ยเอ็งเล่นเป็นใช่ไหมเนี่ยเอ็งเล่นเป็นใช่ไหมเนี่ยเอ็งเล่นเป็นอุ้ย เอ็งเล่นเป็นนี่หว่าเอ็นดูมันเล่นเป็นทุกคนเอ็นดูมันเล่นเป็น
สู้ๆครับ สู้ๆครับ สู้ๆ
เอ็นดูมันเล่นเป็นเอ็นดูมันเล่นเป็นเอ็นดูมันเล่นเป็นเล่นครับ โอ้น็อกเลย
น็อกดาวน์
น็อกดาวน์
สู้ๆครับ พี่สู้ๆ
อะไรอะไร
เล่นกี่โมงครับ
อืมอืม อุ้ย
เสียดายเลยของรักของข้า
อ้าวเหนื่อยโดนดิเหนื่อยก็โดนดิโดนดิ
เอาพิลล่าเชสสอง เฟิร์ส โอเค
อืม อืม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 เออเออ
น็อกเอง
มา อืมอุ้ยอุ้ย อ้าวอืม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  โดนดิโดนดิโดนดิ โดนดิ อ้าว อ้าวอืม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  อืมเสร็จพี่เอ็นดู เออเออ เออเออเออแล้วเราต่อเลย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  เราต่อเลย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 เออเออเออลาก่อนเอ็นดูลาก่อนเอ็นดูเอ้ย อ่า เฮ้ย